สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาดูพระงั่งพิมพ์เล็กอยุธยาเหมือนเดิมนะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์ไหล่ลูปนะครับเห็นตรงช่วงไหล่ไหมครับ ไหล่นี้จะ เห็นไหมครับตรงช่วงนี้จะเล็กแล้วมาใหญ่ตรงช่วงนี้นะครับเห็นไหมครับเขาเรียกพิมพ์ไหล่ลูปนะครับ นะครับตัวนี้เป็นต้นใหม่นะครับเพิ่งได้มานะครับก็ค่อนข้างที่จะเนื้อหาก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แก่นี่แก่ทองแดงนะครับไม่ได้แก่ทองเหลืองนะฮะเห็นไหมครับ บางทีเอ่อทองเหลืองกับทองแดงเนี่ย เห็นไหมครับ ทองทองเหลืองนี่ทองแดงนะครับส่วนผสมจะเยอะกว่านะครับเลยเป็นแก่ทองเหลืองในยุคต้นๆนะครับคุณผู้ชม ครับมันวันนี้มาดูเนื้อดินกันนะครับ เห็นไหมครับเนื้อดินก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่เดี๋ยวนี้พิมพ์นี้หายากนะครับคุณผู้ชม พิมพ์นี้หายากครับเดี๋ยวนี้ นะครับ เห็นไหมครับ เอกลักษณ์ของเขานะฮะ พิมพ์เล็กกระทัดรัดนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ต้องเป็นของแท้นะครับคุณผู้ชมนะครับ บางทีเพื่อนๆเขาก็ถามมาว่าโอ้มันหาไม่ยากหรอก พิมพ์นี้พบเจอได้น้อยมากนะครับเดี๋ยวนี้นะตามวงการก็ ค่อนข้างที่จะหา เจอน้อยน้อยนะครับ ส่วนมากเขาจะเก็บหมดนะครับเดี๋ยวนี้ นะครับ เซียนใหญ่ๆเก็บหมดนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรทำนะครับก็เลยได้นำมาให้ดูนะฮะ ครับ สวยนะครับสวย ดูหน้าตาเขานะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ